อยากให้ท่านพูดถึงจุดเด่นของ Better Vision Prestige wrap up ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
ได้ครับ ตัวร้าน Better Vision Prestige ของเรานะครับก็ เป็นร้านเนี่ยที่เราเน้นในสามส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยคือกระบวนการนะครับการวัดสายตานะครับที่เป็นการวัดสายตาอย่างเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับทั้งดูเรื่องของสุขภาพตานะครับรวมถึงดูว่า สายตาเนี่ยเรามีปัญหาในส่วนไหนบ้างนะครับอันไหนที่สามารถจะแก้ได้ด้วยการทำแว่นนะครับหรืออันไหนเนี่ยที่อาจจะต้องไป หาคุณหมอต่อนะครับในส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรียกว่า world class service นะครับก็เป็นการ บริการลูกค้า ที่เราเชื่อว่าเป็นบริการลูกค้าที่ที่ดีที่สุดนะครับในการเลือก แว่นนะครับหรือว่าการวัดสายตานะครับแล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นร้านที่มีกรอบแว่นตาที่ครบนะครับทั้งในส่วนที่เป็นแฟชั่นหรือว่าฟังก์ชันนะครับมีแบรนด์ที่ลูกค้าอยากจะ ค้นหาได้นะครับในราคาที่เราก็เชื่อมั่นว่าเป็นราคาที่ ยุติธรรมนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหมคะ
คือตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยเราได้มีการปรับ รูปแบบการรูปแบบค้าร้านค้าของเรานะครับค้าปลีกของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีรูปแบบร้านแว่นนะครับในประมาณห้าแบบนะครับก็คือตัวหอแว่น ที่จะพรีเมียมขึ้นนะครับหอแว่นที่จะเข้าถึงง่ายขึ้น ตัว Better Vision Prestige นะครับอันนี้อยู่ในตัวหอแว่นจากนั้นเนี่ยมี ร้านค้าอีกสองแบบนะครับก็คือตัวคลาสสิกที่เป็น Omni Channel นะครับแล้วก็ตัวมองเด้ที่เป็นร้านค้าที่เราเรียกร้านค้าร้านแว่นชุมชนนะครับที่สามารถอยู่ใกล้ลูกค้านะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทำให้ในส่วน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยก็ก็จะมีการขยาย ค่อนข้างมากนะครับเพื่อสามารถที่จะ ไปตอบความต้องการของลูกค้าเนี่ยในส่วนต่างๆได้
ทำไมถึงเลือกจุดที่ตั้ง flagship store ไปที่นี่อะ
ได้ครับตรงที่เราเลือกที่เอราวัณนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองว่าใน เป็นเรียกว่าเป็น ช้อปปิ้งมอลล์นะครับที่มีความ พรีเมียมนะครับที่ตรงกับโจทย์ของกลุ่มลูกค้าที่เรามีนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเลยเป็นที่มาที่เรามองว่าเราอยากตั้งร้านเนี่ยในในที่เอราวัณช้อปปิ้งมอลล์
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ครับก็ อย่างอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยวันนี้เราได้มีการ คุยกับลูกค้าเยอะมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับก็เลยเป็นที่มาที่เราได้มีการปรับ ตัวรูปแบบนะครับการบริการรูปแบบร้านแว่นรวมถึงสินค้านะครับให้มีการเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเชื่อมั่นนะครับว่าด้วย สินค้าหรือรูปแบบที่เรามีเนี่ยเราจะสามารถ ตอบโจทย์นะครับสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับ ลูกค้าเราทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ มีท่านใดจะ insert ไหมคะ insert